มีเนื้อกับมีต้มยำไก่
อันนี้
อันนี้ต้มข่าไก่
ได้ค่ะ
จะราดเลยใช่ไหมคะค่ะได้ค่ะ ราดเลยนะ
จ้า
คุณทานเลยนะ
จ้า
ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะมันจะแฉะมาก ค่ะอันนี้60 บาทค่ะ
มันจะซื้ออีกไง
ค่อยๆย่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่ะค่ะอันนี้60นะคะ ถึงมีแกงลูกชิ้นปลากายเหลืออยู่หน่อยพูดถึงว่าจะลองชิมไหม
อยากชิมอย่างนี้
อยากชิมพวกนี้ลูกชิ้นติ๋มก็อร่อยนะคะ ทอดมันนี่ก็ยัง ทอดมันก็ยังไม่ต้องห่วงทอดมันก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้แกงส้มเย็น เพราะว่าประเดี๋ยวติ๋มจะใส่ให้ตรงนี้ยายจะรอช้า นะคะ พอใส่ให้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะช้าไป
เอาที่มีใช้เขา
เหรอคะได้ค่ะได้
ใช้
มีไชเท้ากับแตงโมมะละกอ
ค่ะ
ให้เดียวค่ะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ค่ะก็ใช่อะสิคะกลัวเดี๋ยว
กลับบ้านไง ไปส่งบ้านที่ว่า เฮ้ยเอาไปส่งบ้านที่
มา
ต้องนานแล้วกินไม่ได้
ไข่ ยังอ่ะ ติ๋มแถมเต้าหู้ไปให้แล้วนะ มาแต่ละตอนเนี้ย ตัวหนึ่ง70ค่ะ
เอามาสองตัว
ค่ะ ตกลงค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนั้นมาป้าติ๋มหยุด
ค่ะติ๋มจะหยุดจันทร์อังคารนะคะเสาร์อาทิตย์ติ๋มขายนะคะ
มาวันจันทร์
เหรอคะถ้ายังไงเสาร์อาทิตย์แวะมาจะมีหลายอย่างให้ทานนะคะ วันเสาร์
แต่ไม่มีข้าวเนื้อแดง
ไม่อย่าขอโทษขอโทษขอบคุณมาก
ตามมาตั้งแต่ข้าวเนื้อแดง
เหรอคะ แล้วปอเปี๊ยะได้ทานไหมคะวันงานขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก
ทานปอเปี๊ยะ
ปีหนึ่งจะขายซะหน มาขายพวกค่ะขอบคุณมากค่ะแวะมา
มันมีไหมคะ
ทอดมันมีค่ะมี ทอดมันเหรอคะ ไม่พอนะคะขอบคุณนะคะแวะมา เสร็จละตอนนี้
ข้าวราดข้าว
ราดข้าว เอาอะไร
ปลาดุกแล้วกัน
ผัดปลาดุกนะ
ดุกกรอบแล้วก็เอาปลาดุกตัวหนึ่ง
ค่ะได้ครับ 80 พอ ได้ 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 มาดูแล้วเมื่อกี้ ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ปลาทูหมด
ซื้อปลาทูทอดเอา ได้อยู่ แล้วเอาน้ำ ชอบน้ำ เมื่อไหร่ทำไอ้นั่นแกงคั่ว
แกงคั่วอะไร ผักบุ้ง ไม่ได้ปลา ปลาสละไม่ได้มา พวกนี้ต้องเอาปลาทะเล ถ้าไม่ได้ปลาทะเล ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ลื่น
โต๊ะเอาอะไร โต๊ะยังไม่ได้ โต๊ะลงไปก่อนนะ ให้เขาได้ขึ้นมาจ่ายเงิน